สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก ดำ12 ล้อนะครับฮีโน่เปอร์เฟียครับ เครื่องยนต์ 345 แรงม้านะครับ K13C นะครับ สภาพรถพร้อมใช้นะครับ 2 เพลาช่วงล่างเป็น ZM10 น็อตนะครับ คันนี้กระบะยาว6เมตร80นะครับ เป็นกระบะดำนะครับมีระบบลากพ่วงนะครับ เป็น 12 ล้อคันเดียวนะครับประกาศขายกันอยู่ที่ 940,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ โทร 0926670899 นะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คัสซีสวยนะครับการันตีเลยครับคัสซีสวยงามมากนะครับไม่ผุไม่เป็นสนิมนะครับช่วงล่างใหญ่ ZM10 น็อตนะครับ ตัวนี้มีระบบลากพ่วงพร้อมนะครับ สำหรับตัวนี้ก็มาประกาศขายกันอยู่แค่12 ล้อดำตัวเดียวนะครับ ราคา 950,000 40,000 บาทนะครับ มีระบบลากพ่วงพร้อมนะครับ เครื่องยนต์ 345 แรงม้านะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับนี่เลยครับกระบะสวยๆแบบนี้เลยครับ เป็นกระบะสมิธลอนเฉียงนะครับ มีระบบลากพ่วงพร้อมนะครับ หรือคุณลูกค้าสนใจอยากจะได้ลูกพ่วง ก็ เข้ามาชมอีกคลิปหนึ่งครับคลิปที่ต่อจากคลิปนี้นะครับมีลูกพ่วงขายแยกขายได้อยู่1ตัวนะครับราคา 350,000 บาทนะครับแต่ไม่ได้ลงรวมกัน กับคลิปนี้นะครับ น่าจะ เล่นต่อเนื่องกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ คุณลูกค้าลองเข้าไปดูคนลงคนเดิมนะครับแล้วก็กดคลิป ถัดไปนะครับ น่าจะเจอนะครับ อยู่ในคลิปของประสารรอดภัยนี่แหละครับมีแม่ลูกแยกได้อยู่1ชุดนะครับ ก็สำหรับลูกตัวนั้นก็น่าจะมาเกาะกับลูกตัวนี้ก็น่าจะพอดีอยู่ครับเป็น กระบะสมิธเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวแม่ตัวนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ที่ 940,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ หรือลูกค้าสนใจจะให้จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับ ประมาณ 6-7 แสนบาทนะครับ สนใจจะมาดูรถก็โทรติดต่อมาได้นะครับ หรืออยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ช่วงท้ายมี QR code ขึ้นนะครับ คุณลูกค้าสามารถสแกนทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้หัวเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ 7 เกียร์นะครับ เครื่องยนต์เหลือๆนะครับ 345 แรงม้าครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับ แอร์เย็นสภาพพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอนนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ สำหรับช่อง YouTube ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สภาพหัวก็ยังสวยๆอยู่นะครับ เฟอร์นิเจอร์หน้ารถก็ครบนะครับ กระบะดำ กระบะยาวอยู่ที่6เมตร80นะครับสำหรับตัวนี้ คัสซีสวยนะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์ K13C นะครับ 345 แรงม้าแห้งๆนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มสายนะครับ ไม่ใช่ขมเร็วครับ ส่วนใหญ่ คนแถบทางบ้านเราก็จะเล่นกันอยู่แต่ปั๊มสายนะครับ เป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ 12 ล้อดัม ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 940,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆ แอร์เย็นนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ K13C 345 แรงม้านะครับ ถ้าจำไม่ผิด แอร์เย็นนะครับ เครื่องสวยๆ แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มมีเปรอะนะครับ ก็ยังไปทำงานได้อีกนานนะครับ สำหรับช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไป ถ้าหากว่าท่านนั้นได้กดติดตามไว้ก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ขอบคุณครับ